เหลืองฟ้าสง่างามงามลิขิต อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน มวกสัญลักษณ์ย่อนามาภิไทย เราภูมิใจใหญ่ยิ่งเป็นมิ่งขวัญ จะภักดีเทิดทูนสถาบัน และยึดมั่นคุณ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูวีณา มดตะน้อย ในวิชาต้านทุจริตศึกษา วันนี้เราจะเรียนเรื่องระบบคิดฐาน 10 ตอนที่ 1 ค่ะ ประโยชน์ของนมมีอะไร ใครตอบได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นมทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรง ทำให้สมองพัฒนา เพิ่มภูมิต้านทานของโรค ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และให้พลังงานค่ะ วันนี้ทำไมในวิชาต้านทุจริตศึกษาต้องพูดเรื่องประโยชน์ของนม ถ้าอยากรู้ตามคุณครูไปเลยค่ะ ห้องเรียนสีขาว ปัญหาเรื่องนมโรงเรียน วันนี้เราจะมาฝึกคิดวิเคราะห์กับเรื่องห้องเรียนสีขาว ปัญหาเรื่องนมโรงเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนฟังคุณครู ให้คิดและวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้จะสอนอะไรเราบ้าง ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เนื่องจากมีผู้ใหญ่บางคนเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองมากกว่าส่วนรวม ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพต่ำ เช่น นำหางนม คำว่าหางนมก็คือนมที่มีคุณภาพเจือจางค่ะ มาผสมน้ำ มาบรรจุถุงให้นักเรียนดื่ม ซึ่งเป็นนมที่ไม่มีคุณภาพ นอกจากนี้มีการขนส่งที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่น ไม่มีการรักษาอุณหภูมิที่ดีพอ ทำให้นักเรียนต้องดื่มนมบูดๆ หลังดื่มนมนักเรียนมีอาการเวียนศีรษะ อาเจียน จนต้องเข้าโรงพยาบาล ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผู้ที่เกี่ยวข้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม และผลเสียก็จะเกิดกับใคร เกิดกับนักเรียนและเด็กๆนั่นเองค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่านมจะทำให้นักเรียนได้มีพัฒนาการทางร่างกาย สติปัญญาที่พร้อมและสมบูรณ์ค่ะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนมจึงมีความสำคัญสำหรับนักเรียนและเด็กๆมากค่ะ หลังจากที่เราได้รับฟังเรื่องราวห้องเรียนสีขาว ปัญหาเกี่ยวกับนมโรงเรียนแล้ว ลองมาดูสิคะว่านักเรียนจะสามารถวิเคราะห์และตอบ คำถามเหล่านี้ได้หรือไม่ ข้อที่1ค่ะ สาเหตุของปัญหาคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะ ข้อที่2 ผลเสียที่เกิดขึ้นคืออะไร เด็กๆได้ดื่มนมที่ไม่มีคุณภาพ และพฤติกรรมเหล่านี้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ไม่ควรทำตามค่ะ ปัญหาเรื่องนมโรงเรียนสรุปได้ดังนี้นะคะ ปัญหาของประเทศชาติมากมายที่เกิดขึ้น เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของผู้ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งเราไม่ควรทำนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนำสมุด ดินสอ แล้วก็สีมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบในสมุดกัน ถ้านักเรียนยังไม่ทัน ให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอของครูไว้ และนำสมุดมาปฏิบัติตามที่ครูบอกค่ะ เมื่อเด็กๆนำสมุดมาแล้วให้เขียนวันที่ จากนั้นเขียนคำว่าทดสอบเรื่องระบบคิดฐาน 10 เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ วันนี้เราจะฝึกความซื่อสัตย์สุจริตในการทำแบบทดสอบ 10 ข้อค่ะ ซึ่งไม่ยากเลย วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนขีดถูก และผิดเท่านั้นค่ะ และเมื่อครูเฉลย ให้นักเรียนนำสีมา ถ้านักเรียนถูกให้นักเรียนใส่ 1 ถ้าผิดใส่ 0 ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ให้นักเรียนขีดถูกถ้าเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสม และขีดผิดถ้าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ข้อที่ 1 ภาพการทิ้งขยะลงแม่น้ำเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำตามค่ะ ใครที่กากบาทผิด ให้นักเรียนใส่เลข1ได้เลยค่ะ นั่นหมายความว่านักเรียนตอบถูกค่ะ ข้อที่ 2 ภาพการข้ามทางม้าลาย เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เขียนคำตอบเลยค่ะ เฉลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมควรปฏิบัติตามนะคะ ถ้าใครขีดถูกให้นักเรียนใส่เลข1ได้เลยค่ะ นั่นหมายความว่านักเรียนตอบถูกค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ภาพการเป็นจิตอาสา จิตสาธารณะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เลือกคำตอบค่ะ เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมควรทำตามนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ภาพการขับขี่ รถจักรยานยนต์บนทางเท้า เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย ไม่ควรทำตามค่ะ ข้อที่ 5 ภาพการทำความสะอาดห้องเรียน เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เขียนคำตอบได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมและควรปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ภาพการเข้าแถวซื้ออาหาร เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เขียนคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะ ควรปฏิบัติตามค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ภาพการใส่แมสในที่ชุมชน การใส่แมสในโรงเรียน หรือในห้องเรียน เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เขียนคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ภาพการทิ้งขยะเกลื่อนกลาดตามพื้นที่สาธารณะ เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เลือกคำตอบเลยนะคะ เฉลยค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรปฏิบัติตามอย่างยิ่งเลย ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ภาพการบูลลี่ การกลั่นแกล้งกันในห้องเรียน เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เลือกคำตอบนะคะ เฉลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรทำตาม ต่อไปข้อที่ 10 แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ การใช้สารเคมีในพืชผักผลไม้ที่เกินอัตรากำหนด เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เลือกคำตอบค่ะ เฉลยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผู้บริโภคนั้นได้รับอันตราย และไม่ควรทำตามค่ะ ต่อไปนะคะ 10 ข้อจบไปแล้ว ให้นักเรียนรวมคะแนนได้เลยนะคะ ว่านักเรียนได้กี่คะแนน ถ้านักเรียนรวมคะแนนเสร็จแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อย คุณแนะนำว่าให้กลับไปดูย้อนไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ทำแบบฝึกหัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้วิชาต้านทุจริตศึกษากับคุณครูวีณาได้จบลงไปแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ